พริกหนุ่มน่ารักกว่าครับผมมาสคอตพริกหนุ่มน่ารักกว่า มีเสียงจากสวรรค์ว่าน้องอยากดูหนูสักท่าหนึ่งก่อน
เราเต้น
อาจารย์ใช้เสียงหนูได้ปะฮัลโหล
ได้
อันนี้รสข้าวซอยไก่ของเฮียของเฮียไง
ไม่ อันนี้ไม่ใช่เถ้าแก่น้อย
我北部的
อันนี้ข้าวซอย
มัน
经验
ไก่เราต้องแบ่งกันส
ก็ข้าวซอยไก่ก็ข้าวซอยไก่เถ้าแก่น้อยก็
ิ
金色的非常有名。
เฮีย
ไม่ได้ผมจะ
อาหารเหนือด้วยหนูเกิดเหนือหรือเปล่าหนูมีสิทธิ์อะไรกินนะ
เอา
หนูมีสิทธิ์อะไรกินนะ
北部的
กินข้าวซอยไก่
เราคน <laughs> หนูกินไม่
ข้าวซอยไข่ไปหาเหนือเฮียเป็นคนเหนือข้าวซอยไก่เป็นรสชาติของเฮียเฮียได้กินแล้วหนูชาติของเฮียเฮียได้กินแล้วหนูจะกินได้ไง
แล้วคนภาคยากินอาหารเหนือไม่ได้หรอ
但我就是想吃北部料理啊，吃北部料理啊。虽然我不是来自北部的，
กินกินได้ฮะ กินกินได้ฮะ
กินนะ
我不是来自北部的。
กินนะ
就是比较亲民、
คิดไม่ออก
地道的吃法。
โอ๊ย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  อืมอืมอืม
你直接在可以在碗里面吃就可以，
เฮ้ยเอาเอานี้มากินด้วยได้ไหม
不需要把它
อยากกิน
เฮ้ย
ข้าวแกงน้อยผัดไทย
ไม่กินหรอ
อ้าวโอเค
ลองชิมสิ อืมแต่ก็อร่อยนะ
ไม่เจอหนูนานคิดถึงหนูแหละ เฮียหนูขี้เกียจจิ้มใหม่ หึ
อืม
หึ
อืมอ้วนอ้วนอ้วน
杀青的时候，
ฮะเกสที่เราเอามาเรารู้สึกว่า
这么说吧，我们今天的嘉宾
เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันแล้วก็ชอบ
是非常是一个一个惊喜，这两位这几位
อืม
อืม
嘉宾都是我喜欢，
ชอบ
ชอบกิน ชอบกิน
而且
ก็เหมือนขี้แมลงวันก็มีเสน่ห์นะ
อืม
很会说话的人。
ครับ
ถามว่าคิดถึงกันไหม
问我们有想念对方吗？
คิดถึงครับผมคิดถึงเพราะปกติทำงานกับหนูแล้วก็
有，有想念对方，
มีหนูแบบคอย support
我们互相
แต่หนูคงไม่คิดถึงเฮียหรอกแต่หนูคงไม่คิดถึงเฮียหรอก
เอา
那我觉得他应该是没有想念，
เอา
那我觉得他应该是没有想念。
คิดถึงอาหารไทยมาก
อืม อืม
พูดบ้างกินอยู่นั่นเอาเอาทำไมมันดูมีเสน่ห์ดีนะ ขี้แมลงวันบนปาก